เจ๊ เขาบอกรักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีครับผม ถ้าผมรักสุรา 40 ดีกรีผมต้องทำยังไง บ้าเฉียบครับผม โอเคนะครับนำไปเป็นแนวทางได้นะครับนะ มุกจีบสาวครับ สักหน่อยสักหน่อย นี่ครับ ในวงเราสนุกสนานมากมายเลยทีเดียวเชียว วันนี้นี่ครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมีมุกมายับเรื่อยๆนะครับ ขอติดตามแล้วก็ติดใจนะครับนะ นี่ครับนะ โอเคนะครับ แล้ววันนี้ผู้บ่าวมักแก่จะมาทำนี่ครับ เขาเรียกว่าเมนูนี่ครับ นี่ละ อยากกู้เงินให้เรียกอาบังครับ ถ้าอยากแก้ของจังให้เรียกอาเฮียครับ นี่ละผมบอกว่านะ อย่าลืม อย่าลืมนะ ทักแชทเม้นใต้คลิปเบิ่นแล้วล่ะ โอเคนะครับนะ วันนี้เราจะมาทำนี่ครับ นี่ละ เขาเรียกว่าอ่อมหมูแซ่บๆ นี่ครับ นี่ครับ ดอกฟักยู ไม่ใช่ดิ ฟักทอง ไม่ใช่ดิ ฟักทองเจอถูกแล้ว นี่ครับ นี่ จะอ่อมหมูใส่ฟักทอง ดอกฟักทองกินแซ่บๆ เลยครับนะ นี่ครับนะ กินกับคนรู้ใจ กินที่ไหนก็อร่อยครับ นำมาจะกินกับครูร่วมครับนี่เนาะ โอ้ เพิ่นครับ เพิ่นหลังจากจบภารกิจ เพิ่นสอนมาครับเนาะ โอ้ยเนาะ หัวสบายปานนี้ผมว่าหนาเล่าจากครูเลยครับเนาะ นิสัย เอาสาดหน่อย นี่เนี่ยก็จะช่วงนี้ครับ ก็จะช่วงสงกรานต์ละ ดูแลสุขภาพด้วย เป็นห่วงครับ นี่ไม่ใช่ไทยประกันชีวิต แต่เป็นห่วงคุณเหมือนกัน บ้าเฉียบครับผม โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนี่ครับ มีด เป็นไงครับ แก้วปะ มีดครับ แล้วบักมี บักเขือขึ้น บักต้น บักพร้าวหลอดนี่แล้ว อ๋อ ไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> โอ้ยนะ ไม่เกี่ยวกัน แต่ผมเข้าใจครับนะ นี่ครับนะ โอ้ย ตัดให้ขาดเลย ชุบชุบชับ นี่ผมไม่ใช่เจมส์ข้าวมันไก่นะครับนะ แต่ผมเป็นผู้บ่าวมาแก่ <laughs> นะ หมู่เจ้าก็มาแก่คือกันแหละ แต่หมู่เจ้าก็บอกซื่อๆ นี่แหละ โอเคนะครับ นี่ครับ โอ้ น่าจะเป็นหมูสามชั้นครับนะ มีชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็ชั้นดาดฟ้าครับนะ สามชั้นพอดีเลยทีเดียวเชียว โอเคนะครับ ปาด นี่ครับนะ เขาบอกไม่มีรถหรูให้เธอขี่ มีแต่รสดีให้เธอกิน ไม่ต้องห่วงนะยุพิน พี่จะพาเธอกินแต่รสดี บ้าเฉียบครับผม นี่ครับ นิดๆหน่อยๆก็เอาได้ผมเนาะ หยอกไปแล้วครับ นี่เขาเรียกว่าหยิกหยิกหยอกหยอกนะ นี่แหละเขาบอกน้ำหยดลงหี โอ้ แม่นลงหิน สักวันหินมันยังกร่อยครับ เป็นผู้สาวสักหน่อย โอ้ย ไม่อยากบอกครับเนาะ อีหลี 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 ไม่อยากคุยนะครับเนาะ นี่เขาว่าคนดวงดีไปหาลอสี่กันในเซิง โอ้ ไม่ ไปขี่กับพ่อเฮ็ดครับเนาะ โอ้ยเนาะ ขออนุญาตจังไร นี่ครับเนาะ ใส่ลงไป เห็นอย่างนี้นาพี่ติดถนนนะ โอ้ ไม่อยากบอก นี่เขาเรียกว่าคารมเป็นต่อ รูปหล่อเป็นรอง แต่ผมมีทั้งสอง นั่นละเฉียบ โอเคนะ นี่ครับ โอ้ จะอ่อมหมูกินสักหน่อยครับ นี่แหละ อ่อมหมูกินกับน้องเมีย โอ้ ไม่อ่อม นี่ครับ ชอบที่สุดคืออ่อมน้องเมีย โอ้ ไม่ใช่อ่อมน้องวัวครับผมนะ โอ้ยเนาะ จะบอกเอียงเนาะ นี่ครับเนาะ อาจจะเป็นหมูสามชั้น จะมีชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็ชั้นดาดฟ้านะครับเนาะ อ๋อ นี่นะ ถ้าไปลวกจิ้มนะครับ ได้กินกับน้ำจิ้มสามรสจะอร่อยเลยทีเดียวเชียวครับนะ มันจะมีรถเก๋ง รถมอเตอร์ไซค์ห้าง แล้วก็รถซาเล้งครับ สามรสพอดี แก้ว <laughs> โอเคนะ หั่นไปเลยนี่ครับ หมูสามชั้นครับ มีชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็ชั้นดาดฟ้า เป็นสามชั้นพอดี โอ้ย มันนะ กัดเขียวกัดฟันไป <laughs> นี่ครับนะ ช่องอื่นเขาจะเน้นกินเยอะ กินไม่บรรยะบรรยัง กินบรรลงบรรลัย ผมช่องกินน้อยครับ ผมรวยเนาะ กินนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทิ้ง กินไม่ได้นะ <laughs> โอ้ย ปวดพอ อันนี้มันจะเป็นหมูสามชั้นนะครับนะ โอ้ นี่ชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็ชั้นดาดฟ้าอย่างที่ผมบอก โอ้ โอ้ บาดมือซะเนาะ <laughs> โอเคนะครับเนาะ ดึง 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 National Entertainment ภูมิใจเสนอ ผู้บ่าวหมาแก่ ตึง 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 แตง ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ตึม ตึม แทง ตึม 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 อันนี้ก็เรียกว่าซาวด์เอฟเฟกต์ครับเนาะ ปีคริสตศักราช 2523 ที่กรุงแบกแตด โอ้ บ่แม่นแบกแดด โอ้ เนาะ บ่ไปทัวร์เนาะ มีชายผู้หนึ่ง รูปหล่อที่สุดในโลก สีบักอย่างแซ่บ โอ้ ขออนุญาตเก่งเลยนะ หั่นหมู ตัดให้ขาดเลย ชึบชึบชับ ตัดให้ขาดเลย ชึบชึบชับ ผมไม่ใช่เจมข้าวมันไก่ ผมเป็นเจมข้าวหมกไก่ ผมได้อยู่ ได้อยู่ ได้คือกัน อ่ะ นี่ครับ หั่นไปเลย นี่นะ เสียบหลุด เสียบหลุด ตั้งแปดเก้าที เมื่อคืนตื่นมาปวดฉี่ ว้าย เสียดายจัง อ้าว เกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> ผมจะไม่ใช่นักร้องนะครับ แต่ผมก็ไม่ใช่นักรัก แต่ผมเป็นนักล้วงจกอย่างเดียวครับนะ จก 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 จกข้าวเหนียวนะ นี่ครับเนาะ อันนี้ โอ้ ไม่ยังบอกเลยครับ แต่ก่อนผมทำงานที่แกรมมี่โกลด์ครับผม โอ้ย เป็นไง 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 รู้เรื่อง รู้เลย เป็นไง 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 โอ้โห อึ้ง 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 อึ้งรับประทาน อึ้งแดก <laughs> ผมเป็นยามครับผม อยู่ฝ่ายคุมลิฟต์ อาชีพขึ้นขึ้นลงลง โอ้ยนะ ผมไม่พอใจครับนะ โอ้ย คุณรู้จักไหมแกรมมี่ครับนะ ผมเป็นยามครับผม <laughs> โอ้ยนะ อยู่ฝ่ายคุมลิฟต์ อาชีพขึ้น โอ้มี เป็นบาดมือกูเนาะ อาชีพขึ้นขึ้นลงลง บ้าเฉียบครับนะ ผมไม่ใช่นักร้องอย่างที่บอก ไม่ใช่นักรักอย่างที่บอก ผมนักล้วงกับจกอย่างเดียว <laughs> ชิมเมื่อกี้ ชิมโด อีชิมจิ อีปิ <coughs> ครับ หั่นไปแล้วนะ นี่ครับนะ โอ้ เรามาอ่อมหมูกินดีกว่าครับนี่ละ ถ้าไม่แซ่บคุณคือคนป่วยทันที ไม่ใช่จะบอก นุ่นละพิกัดเก่าพิกัดเดิมที่ผมบอกคุณหมอโก้คนสวย โอ้ ไม่แม่นคนสวย โอ้ ปานนี้ก็สิหนายากเนาะ ยากครับ เพิ่นจะเป็นรวยครับ หมอโก้นี่เนาะ เนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งรูปภาพรูปนี่ คนป่วยเพิ่นเนี่ย เนาะ แต่ว่าฉีดยาเจ็บเจ็บ หมอโกนี่ฉีดเจ็บอีหลีเด้อครับเนาะ ตำบาดเดียวผมสะดุ้งโหยงเลยแม่เอ้ย เบาๆ หน่อยนะหมอโกคนสวย โอ้ คนสวยนะ เบาๆ นะ เข็มฉีดยาเบาๆ หน่อย ไม่ต้องรีบขนาดนั้น ต้องทางปุดทางปุดดอก เบาๆ มือนิ่มๆ ก็ได้นะ รู้เรื่องนะคุณหมอโกคนสวย โอ้ คนสวย <laughs> รักนะ หยอกๆ นะ รักนะคุณหมอโกครับนะ โอ้ย คนอีหยังชื่อโกพะนะ <laughs> ชื่อดีกว่านี้ไม่มีตั้งแล้วเหรอ ชื่อหมอโกพะนะ โอ้ย นะ อันนี้ครับ อย่างที่บอกครับ นี่ละครับ หมูสามชั้น มีชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็ชั้นดาดฟ้า แก้ว แต่อย่างนี้นะครับ โอ้ย เพิ่นนี่นะครับเนาะ มื้อนั้นผมไปพ้อเนาะ ผมไปดักหนูนะ ผู้บ่าวดักหนู เห็นจังซี่เจ้าของฟาร์มหนูเด้ครับนี่ อันนี้แหละ ไปดักหนูแล้วไปเจอนะ ผมเขาเรียกว่าแอบฟังนะ เฮ้ย ไอ้นี่จะมันจะกล้าเว้านะ บ่ได้ยินเสียง โอ้ย เอาละ เล่นกูละ แล้วผมเดินไปหน่อยนึง เจอสามีแกครับนะ โอ้ ดูเพิ่นรูปหล่อเด้ครับนะ อัธยาศัยดีนะ โอ้ย มักอยู่เด้ มักเพิ่น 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 เขาบอกเขาจะมักติดตามเพิ่นเลยพะนะ โอ้ย รู้สึกมีแฮงจังเลยครับ โอ้ย สามีเพิ่นเว้าเด้ครับนะ คนได้ยินนะ แอบฟัง แอบฟัง <laughs> รักทุกคน รักนะหมอโก โอ้ย ปาผัวเถอะ โอ้ บ่แม่น โอ้ย นะ หยอก หยอก รักนะหมอโก <laughs> แต่ว่าอย่าฉีดยาเจ็บหลายเจ้านะ โอเคนะครับนะ นี่ หั่นครับผม แต่ว่ารู้สึกดีนะครับนะ สามีเพิ่นยังมักผมอยู่เด้ <laughs> มัก เขาบอกเขาจะสไตล์การ ยังไงนะ ผมเป็นคนว่องไวเนาะ เฮ็ดหยังก็ต้องไวครับ ไว นี่เขาเรียกความไวเป็นของปีศาจครับเนาะ เดินของบ่นะ โอ้ บ่แม่นเดินของเพิ่นนะ ซื้อของครับเนาะ ปุ๊ดปั๊ดนี่ นั่นไม่ต้องห่วงแล้ว เขาบอกชอบสไตล์การทำงานผมเนาะ เลิฟเลิฟครับนะ รูเยิ้ม โอ้ บ่แม่นรูเย็บ ว่ารูเยิ้มเพิ่นนะ รูเยิ้ม เลิฟยูหมอโกครับผม รูเยิ้มเพิ่นนะ เว้ย <laughs> โอเคนะครับ หั่นไปเรื่อยๆ ครับเนาะ โอ้ย รักนะหมอโกครับ รูเยิ้ม โอ้ บ่แม่นเลิฟยู รูเยิ้มครับ มันเป็นรูเยิ้มเพิ่นนะเว้ย รูเยิ้มมันไม่ใช่แล้วแหละ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้เราจะมาสาธิตกรีกุลครับนะ ทำ อนุวัฒน์ แก้วภูงา จัดให้ครับ รู้เรื่อง